แพ้ เฮ็ดหยัง
หัวหล่อใส่อัน
เฮ็ดหยังกิน
โอ้โห อันซุปหน่อไม้ส้มจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดี สวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
แพ้ว่าซุปหน่อไม้ส้มพี่น้องพี่น้องถามหาว่าแพ้ว่าซุปหน่อไม้ส้มให้มึงให้กินให้
มามา
มึงแหน่
เพชรบ่ได้ขัวพริกมื้อนี้เพชรต้มพริกเอา
นี่ครับผม หน่อไม้ส้ม ขาวๆนี่พี่น้อง
โอ้ยบ่มีผ้าห่อ
เคียงไปใส่แล้วเนี่ย
นะเอาผ้ามา เดี๋ยวเอาเขียงก่อน
นี่พี่น้องหน่อไม้ส้มแพ้ว่าต้มเลยเด้อเนี่ย
หลายโพดบ่วะ
เอาหลายห้องก็ต้มนิดเดียว ต้มเอาซุปพ่อ นั่น ป๊าดกวดหนึ่งคือหลายได้หลายแท้ยัดคักแท้
แม่น
เอามา
ซุปเบิดนี่ละ
ฮะ
ที่จงไว้หยังหรอก
ใส่ถุงไว้ ใส่ถุงไว้ซุปมื้อหน้า
ติ
ใส่ถุงไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นมื้อหลังเขาจึงบ่ได้ต้ม
เอาออก
เฮ้ยหลายบ่ อันนี้พอได้กินพออุ้ยแซ่บเด้คุยไงเด้ พอแล้วละ
เอาอีกซุปเบิดเลยไป
อ่ะซุปเบิดก็ซุปเบิด
ใส่กระปุกไว้กันเลย
ใส่กระปุกไว้คือยังมือนั่นเนาะ เอา แพ้ว่าซุปเบิดพี่น้องเถียงกันไปเถียงกันมา
นี่บ่ได้
เมนูนี่ตะหน่อยมากๆเด้พี่น้องแพ้ว่าเก็บใบขิงมาใส่น้ำเนี่ย ใบขิง ใบขิงตะหน่อยปลูกไว้นี่
ใบขิงอ่อน
ใบขิงอ่อนใส่เดี๋ยวหอมมาก ต้นหอมผักซี่ครับผม อ่ะ มา แพ้ว่าเราตำ
พริกแล้ว
ตำพริกสด พริกต้มแล้วพริกต้มแล้วแล้วมาตำครับผมอาจจะไม่เจอแสงนะครับพี่น้อง เห็นว่า ซุปหน่อไม้ส้ม หรือจะแกงใส่ไก่ก็ได้หรือจะแกงใส่ฮวกลูกออสก็ได้หน่อไม้ส้มนี่การเป็นการถนอมอาหารแบบหน่อไม้เนาะ
หน่อไม้ข่อยขาวงามคือ
ครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปครับผม หน่อไม้ส้มนี่หา กินทางไหนก็ได้ที่เขาฝานใหญ่ๆที่เขาแว่นใหญ่ๆก็เอาไป แกงใส่ไก่
แกงกะทิ
แกงกะทิใส่ไก่ถ้าเป็นอาหารทางภาคกลางเนาะแต่ภาคอีสานก็ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ก็อร่อยอีก หอมๆนัว
แม่น
ๆต่างวัฒนธรรมต่าง เมนู มีแต่ของแซ่บๆล่ะ แล้วก็ มีผัดหน่อไม้ดองก็อร่อยอันนี้เมนู ผัดดอกไม้หน่อไม้ดองหมูสับนี่เป็นเมนูเด็ดของตาหน่อยเลย ตาหน่อยทำนี่โอ้โห อร่อยทั้งบ้านเลยล่ะ
หน่อไม้ส้มข่อยก็ขายเด้อพี่น้องเด้อ
หน่อไม้ส้มก็ขายนะครับ จั่วขาวจั่วนี่แหละ
ขาว
ทำเป็นแพ็กเกจใส่กวดนะครับพี่น้อง
หน่อไม้
เอาไปก็กวดหนึ่งก็พอดีนี่แหละนี่ก็
นี่ละได้ซ้ำนี่ละดู
ได้เท่านี้แหละแต่ถ้ากิน2คนก็โอเคอยู่
ได้หลาย
กินไม่หมดนะพี่น้อง
หน่อไม้ปีนี้เด้อพี่น้อง
เอาไปแกงใส่ไก่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเคยกินบ่หรือสิเอาไปผัดก็ได้ แล้วแต่ คนมัก แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
แต่ว่าหน่อไม้ผู้เฒ่าอาจสิบ่ค่อยนี่เท่าใด
ผู้เฒ่า เขาจะว่ามัน
เพราะว่า มันปวดขา
เดี๋ยว
กินหน่อไม้ปวดขาเพิ่นว่า
กินหยังกัน
กิน
กินไก่บ่ กินไก่เป็นเก้าอีก
กะ ลำหน่อไม้ส้มกินไก่
นี่ละ ใส่ใบขิงลงไปมันสิ
ใส่ผักอีกก่อน
ใส่ใบขิงใส่น้ำปลาแดกใส่ผงนัวซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
มันเข้ากันดีคือหยังนี่เด้พี่น้องแซ่บคือหยังเดี๋ยวค่อยใส่ผักหลายๆก่อน
ใส่ผักได้หลาย โอ้ยน้ำลายแตก
ก็สิทอดเนื้ออีก
ทอดเนี่ยเศษอีก
กินบ่เบื่อเด้เนื้อ ทอดเนื้อเศษข่อย ผู้ใดอยากได้ เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวสั่งได้เด้อพี่น้องจ๋า เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวสั่งได้ค่ะวันนี้มีไส้กรอก ใครอยากอุดหนุนอุดหนุนได้เด้อจ้า
มื้อนี้เสียใจกรอกอยู่พี่น้องสวยๆพุ่นละ
กินข้าวแล้วพุ่นละ
เป็นไดเป็นได
ไปชิมมันก่อน
ชิมมึงชิมมึง
หอมข้าวคั่วหอม
เดี๋ยวทำกับข้าวแป๊บนึงหนูจะเอาอะไรลูก อ่ะ ก็พ่ออยู่นี่ไง ไม่มีใครจับหรอกพ่อดูอยู่โอเคค่ะเดี๋ยวพ่อไป
เดี๋ยวเขาก็จะจับ
ลูกสาวยานก้นจับไปพี่น้องเมืองที่ล่ะแขนเลย แบ่งใส่กระปุกไว้ แบ่งใส่กระปุกอุ้ยเทเลยแม่ข้าสัน บ่แม่นตำบักหุ่งเด้อ
ไม่สุก
อันนี้น้องไม่ชมอุ้ย
นี่ละขวดหนึ่ง
ขวดนึงได้หลายบ่พี่น้อง
เป็นไง ไปกินข้าว
ทอดแล้วบ่เนี่ย
โอ้ยยัง
ทอดอยู่บ่
ทอด
แต่ว่าเรา ทอดเนื้อเศษอีก เนื้อเศษติดไข่ติดอันนี้แหละ กินกับ ซุปหน่อเอ้ยซุปหน่อไม้ส้มโอ้สุดยอดพี่น้อง
มาเลยกินข้าวกัน
จังซี่ละแซ่บเนี่ยเศษตาหน่อยมากจังซี่เนี่ย มาปิดแก๊สนี่แม่นี่กรอบโพด น่ากินมาก รอเสด็จน้ำมันครับผม ปาดกับข้าวเฮาอุ้ย มื้อนี้มีเบ็ดกฐินพร้อม ตาหน่อยไปเก็บยอดกฐินได้ <laughs> นิดนึง อุ้ยปานตำบักหุ่ง ปานตำบักหุ่งมื้อนี้
บ่แม่นตำบักหุ่งเด้
บ่แม่นตำหุ่งเด้อู้ซิมอีกก่อน
ตาหน่อย
ครับสุดยอดไป
กินข้าว ปิดประตูไป
เดี๋ยวปิดประตู แซ่บๆครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ ไป พายติบข้าวไปกินหน้าบ้านครับผม ไปเลย
กินข้าวด้วยกัน ปิดประตูนี่เลยนะคะ
หลายคนสงสัยว่า กล่องนี่เก็บไว้เฮ็ดหยัง กล่องเครื่องซักผ้า เก็บไว้ให้นี่บ่ให้เอาถิ่มครับผมเพิ่นให้เก็บไว้ เฮ็ดซุ้มให้เพิ่นนอนแหมก็เลยบ่ได้ถิ่ม <laughs> ครับผม เดี๋ยวสิว่าเอ๊ะกล่องคือบ่เอาถิ่มมัน ลูกสาวให้เอาถิ่ม <laughs> เพิ่นเอาไว้เฮ็ดซุ้มนอน สวัสดีครับ